เจ้าบ่กระถุงให้ยังไงเหืก่นกระถุงยังไงั่นยังไงน่ะเกี้ยวเออเกี Kontakt ้ยวฝาขาเสื Eli> ่ใจอย่างมีเสียงฝ่าบางมีรุนโศกเด้อดุนโศดุนอาหวยฝ่าบามีรุนห้วยมือวันจันเพราะว่า อ่าหลุนเนาะหลุดว่ามันมีแิ้วมีตัวเล็กบอกคนปาดต่ปาดอว่ามันจะมาขึ้นป่าดัอีกป่าเบิ้งว่ามันสิมีอีบอกท่านมันแสดงว่าเหยื่อเด้อวันจันทร์นี่นะเดี๋ยวป่าให้เบิ้งนี้เนาะแต่ว่ามันอันนั้นมันยางมันลายลายเดี๋ยวลงดุ่มเพราะว่าแม่ลองไปหงอยเบิ้งแม่เด้อคิดไป ออตัวนั้บคับเดียตัวกาตัวกาเปลนแลวนี่ตัวเด็กเ็นด้สานี่ัวเลเด้อผู้ใดเย็นเป็นอย่างนี้ตัวนั้น่นหัวมันนอปาปามันกลเป็นอะไรเบู้้ได้ย็นเป็นเด็กยังมาเบิ้งงด้อทุกคนด้สามได้ย็นเป็นเด็กยังนี่มันกล่อง กล้องลังเด้อซ้องกะตองก้องนะมันจึงกลับหัวันนี้กลองลังเด้อกล้องลังนะผู้ใดเห็นเป็นเด็กอีหยังอีกแน่ทุกคนมาในแบบอ่ามาแบบใหม่เด้อน้เด้อจะเห็นเป็นเลขอีหยังนนี่เนาะมื้อนี้เบิ่งบ่แจเนาะถ้าเป็นเด็ก6เลข3บ่หรือว่าอีหยังเด้อ เด็กยังเบียจะเบิองไบ่องมกนาถ้าโทรเราท์จะมาในเบียมาถ่ายหถ่ายหูไหวมเสียเราเบองมาห่นเป็นหีบเบิ่งอทุกคนหาองหาสาเนี่

หลานดวงตาบุญมันเป็นตัวนี้อ่าในหอบร้ายวันน้องร้ายอาทิตย์แต่บริปานบางมีนี่นะบเลปานมาขนุนเนาะมาปาดมื่อนี้เป็นตัวเลขอีกแล้วทุกคนในใจมานี่เบิ่งเนี่ยเป็นตัวเลขอีกเลยมหัวเป็นเลขยังเนาะเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันด้อยทุกคนเด้อทุกคนเห็นนีีว่ามันเป็นตัวเลขยังเนาะหอยเนี่เห็นเนี่ยก็คือว่าเป็นเลขหาสองเด้อ Song bóng hook song, bóng bóng hook song hook sam bóng tìm tòi yang nó, hoodai kìm tòi yang kapu lắm rưu con đê nè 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 สามก้สามก้สามเยก่เขียนก่อนตัวบีอัวอย่าผ่าเด้อแล้วก็สิผปอันนี้เราดุงอนให้มาเกลือเป็ดแต่วันมือนีเกลือแลวเกลือแล้วก็โอเโอเคหกสเจ็ดสบโอ้วโอ้ปันกลเลย จะออกมาเป็นฟังเคยดีมก่ก็คิดว่าสิลาท่างอเดียองใจมั่นนี่สิเอิงตัวที่มันขว๋น่ะน้องนี่แหละ,ะไลฟ์บมีคนเบิรงนได้เพราะว่ากำลังปิดแตนกิบอกเขาว่ามงเละมือแต่ท่นข่าสำานาำไาอีก เปลื่นเบิ่งขึ้นอีกสิกอย่างข่าขอเบิงงเบ่งถ้าเกิดว่ามันไม่อกกนกันเดี๋ยวมึงไม่คอยไล่เนาะเคยบอกว่าก็สิไล่ยามเที่ยงบัดเบืองเอินขวดขอบ่มีเวลายามเที่ยงบอกว่าไปไหนมาครับ่าบาวาทำไมเมื่อวานนี้ไม่ไล่เลยอุ้ยนุ่นอุ้ย,ย,ยกันนู่นน้ามมมีจะมเห็นเนาะแต่มันจะจิตใจาง มต้อเบิ่งมัซุกหัวนมันมันต่อเบืองเนี้ยไก่านเออกเลยเป็นหลีกซ้ำซ้ำอกล้น้บ่อ่าบางหมี่มันซุกแห็งนองบัวงามงาทุกคนเออเดี๋ยวบัวโหลดสามสิเป็นยังไงถ้าวมันซุกขาดต้นนร้ายอย่างนี้นมันโมเป็นตะเียนนะมันจะเป็นยางเป็นยังไถ้าโมปาดมันจะแหงต

เน,น,นี่ตู้ฮะเดตู้ใหม่อีรุมสันร,รุม,มนะกัปสบมือมันจะเป็นกัปอันนั้นฮะเดะเดียร์ได้ยูว่าเบียรยังบางสงตัวไม่หไหนตัวคนซื้อไม่ นม่นบอกทั้งแรงตัวม่บอก่บ่เห็นบ่เบียไาม,า <c oughs> ม่ดึงออกข้างขาข้างนาั้งทางเด้มันมีดึงออกข้างทางข้างทางเอานั่นเอง ก็จะเมอากับบลูเบอนี่บลูเบอร์รีนูดิมข่อม่ได้เชอักที่ตามพกเกี่ยวเทาไรแต่เบียร์เกาแล้วบเออแล้วก็หลายหลาแแเท่ได้เลยบนถ้าปิดื่อตนหอดเดือนสารนะฮะ

สองหนี hmm. oh, mm ีย hmm. ซ oh, mm ื hmm. like mm ้อด้วะ้นิ่าท่าไหี่เห็นจี๊าม่อืออยดูออืมมโอนวานคมคนี่ยวานคมคมเนี่ยมันชิดอย่าง ้งตาขอมาเพื่อมากระแซบเงกันม้านองคผมเหอ้านเา่อไหนร้านทยอ้าวร้ามันมียากน้องหรอโอ้จุติดเบือของเจ้านักาสศายดีเด้อเบียเจ็ดสามจะทวงไปเจ็ดสามจะบอมันสมถึงกาแฟภาษามันเปล มันเป็นยังไงแบบยันเป็นยางบอมุ้เงี่ยแล้วมันแบบว่ามันหย่งมมันเป็นใยนะมันจะเดิมเป็นเช่นแบบมันมฝ่ายเปิดนออือบอบแก่เปิดหนตอนนี้มันเป็นยางยางแล้วพอเาปะโชว์

กินซูก่ะตัวนี้มันบอ่อเสีย,ยมันจะหลีมันจะบกกรอบเออสุดาถ้าเบอร์ทูดราเฮา,า,าเอาเพลงที่มีลิเกซิตลุงแนะนำมั้งกับกท,ทิ่ลิเกซิตต่อแต่ว่าถ้าเป็นไลไนนท์สุดเลยเมื่อติดบ่แม่จดก็ติดคือ,อกันบาจีเลี่ยมเนาะ เออบางที่น่าบางที่บางคนกับในช่วงที่เ่อเห็ดมันก็สีโบจเเยาบางคนกับเป็นพานไปเป็นปีมันจงมาเจ๋งในะซิค่าแบางหเห็ดพิดที่กระิดูๆมันจะอัน่ะแบบบางเธอแบบเขาไปไล่สุดเยันจา,นามัพานพิโดโคตรพิยดยังอยงสีมันก็จะถีมันจะพิดสองเ่อในต่อไปที่าห่าเปืดสังได้หลายได้มันจะเดื่อมีโคตรามนีห่อเดิมเอมีห่าเดิมซึ่ง่ออะไรเหรอครับ บางคลิปเขาลุางแต่ว่าโอ้ออ้าสนิทพอได้บกีิบแดงจี่ดีมาก้ะามมาให้บอกกว่ากันสองดังๆเขาเป็นแบบสองทีคือเบื่อแล้วเขาตัวดังๆีว่าข้าะเพลงเขาสงเขาเกิเองด่างเขาเฮ็ดจีบเป็นยังเขาต่อเพลงาเองต่ว่าเราะที่าเพลงเองบางเดือมันมีทำนองขายกันมันก็สือีบก,กีสี ถ้าจ oh, oh ่ไปสุดกินที่บาร์ก่อนโมฮคือบางคนเขาเห็ดเก็งมากแล้เขาเดใส่ปิของเขาเองไม่เก็เหตุมาเป็นปิตรขาองมเจงเโอ้เนี่บางทีก็คือข้ามหนาเสียงเขาเลยออเเราเราเสียงคอเนี่เสียงอบ่เบอรเสียไปบางหน่ยมันซุกผัว ลุงเซซอง่บวานขอยังว่ามันซุกไปว่านซองไปว่านอไร้ำสีเหมือแล้วนี่ยขอยมันซุกแต่เหมือกว่าเมื่ออามบกแกน้อันจวนี่กิน้นมันบ่เสียลาบลลาบลลาวาเที่ยบเบืองยูโอเมนโดขอย้งมันยางตายสื่อบัน่ามันสีหอมมันบ่หอมเลยฮะน้ำหอมบ่ใส่ละกษาะเ่าเสือมันหนาก็น่าจอไปรบเซนหนึ่งสองเซน นำก no ็พอแจมเป็นไงแล้วตัวเขาต้มมังงี <t ương <t ương ่นะพอเสรต้มไดอันีจะสก็ไปต้มเสร็จย่แต่ว่าบางทีเขากินลายไปไม่กับมันมันเหอส็ายกับบดตรงนี่แต่่าบัวมันงามเนาะขายงามเยยุขายงามเคขายสา ทายยูด <M> ้วยมันก็ซีเป็นคือบานมีขวาอคือวงตอนยังก่อนช่องนึงหรอกจอดลงหลองซง เลไมันเป็นเบงคือเก่าเลยเบื้องไม่เก่าก็ยานเป็นต้นพระเจ้าเจ้าปลาสกีโบเห็นบปล่าเขาเริ่มเห็นหน่อยที่สองบางครั้งอาจจะหน่วยไก่กันอ้าวอ้าวลงเบียบขวดจีมห้อยเบียเอ้ยตอนไหนขวดจีมห้อยถูก ยิ่แดดอบมีได้ตจอยู่ขุอาคีอันนั้นหัวมันนะลงบัดเปลือกันอยู่คนละบ่เกลือกน้าใส่สีสีมวใส่สีอาเป็นตัว่าจิ้มห้หรือว่าแยงที่คือกันลงเสียตนี้อาปยาคนกินปอยกันนั่งเยอะไาอย่างนี้นาไหนเด้อใช่คุณหมัดบอกตัดำนี่

เด็กกฟื้นตื่นม่อะไรนะกระซ่ยบ่เนี่ได้เอฟเฟกตเอฟเฟกต์ที่ซแต่อบัตราแต่งหน้ามดก็อการแต่งหน้าบ่มีมีแกเลนหรือว่าอันนั้นกำหนดู้ติดตางเายังไม่มานหอดเบิ ใั้นขาเป็นดีเนมี่งเฟิกเอฟิกมอสวาอสิอินฟาเลตกระจากความหอมบัตรสติ๊กแบบสุดท้านะคาตอบ มึงโค้ชสังให้ไลท์รีทัศรีทัศรีทัศเปิดดูซ่อนวิดีโอสุดที่เอฟิกนจะเสีงเอฟกืนนคับเ่เทน้มั้มเยน่เออน่กินดื่ม ตัวเย็นไปช่องสมุดดกระเนั่นนี่เองกินเนื้อเนี่ยมือข้าก็ไม่คิก่อนกแต่ว่างา้ง con nào cái bún con này đã được bún con nào bún bạn con ช่วงนี้คนบึงน้อยดีหน่อยก็เบอแ่ท่านอย่าบึงนี่เบียนี่วงหลเขาบึงปลาเดียวการส้างสิค อยู่ท้าย่สี่ตัวก็แค่ตัวนั่นอีก่ตัวตันในตัวอันนี้ตัวนั่งกินตั้งชู่อมื่อไตัวหวังว่าคุนึงเรามาหวัว่าอย่างไรก็สร้างกีจเราฟังเ่าขัดใจแล้วกันคนพลังบะตานชือเราเหมีอนกันยังไงจะนี้หาลูกเสือขลางหมดลูกเสือไทยฉันพูดฉันฟังคุณไม่รู้เรื่องเลยพูดภาษาอังกฤษภาษาา เลียงแภาษาอังกฤษต่อ๋อูสปี่อกกนวมันชืออะไรกันเพ่อมาตเพ่อเพิ่อนออกตัวเพิ่ับเขาบางทำปกใจที่รินเขาก็อยากดิมอยู่กินมะม่วงนี่ค่ะหน่ขอบ้าฮมัมีพวเราบอกก็จะกิงกี่แบบบอก่ เาไม่สร <uyor> ้างกี่ขวบเพลี่ยนนะมามี่เาสร้างกี่สิขว่าจแตงเลยเออมามี่ไซมินิมันก็แปลกังแค่ฟูบอแปลกจังเอฟฟี่มินี่อ้าวไก่ไปกินยามมามี่ปาก์คิดไรเออปาร์ค

รถจ้าเราพเจาขณาบ่อย่างนี่ของปลาแซงเด็วของเราโอ้แซงกินะรถมีรถมีไงเนีเ่ยรถแมน